ทำไมเขาถึงใช้บ้านคฤหาสน์หลังใหญ่โตแบบเนี้ยทำธุรกิจ จริงหรือไม่ที่คุณเองที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำเงินทิ้งเลี่ยราดไปเยอะแยะมากมายแล้วไม่สำเร็จ
ออกเลยไหม
โอ้โห
เออ
ออกเลยเธออย่างเร็วเลย
เร็วเลย
ไปออก
เป็นคนแรกนะที่เราพูดปุ๊บจัดการปั๊บเลย
เอาเลย หอมดมหน่อยมันหอมจังอ่ะ
เล่าซิ
อร่อยมาก
อือหือโอ้ย
ดี
เป็นไง
อร่อย
เดิม บ้านหลังงามของดิฉันสวยงามมากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้ว คุณขา
หญิง
หญิงตื่นก่อนลูก
หญิง
เรียกพจบานทำไมคะ
อ้าย
อันนี้บ้านหญิงเหรอ
บ้านหญิงค่ะ
ตอนนี้ร้านอาหารคุณขา ร้านข้าวต้มแห้งค่ะ
เอาตายแล้ว
ร้านข้าวต้มแห้งคุณนิวเนี่ยนะ
ค่ะ
อยู่ในคฤหาสน์กว่าสามไร่
ค่ะ
ใช่
และพูดตรงๆเมื่อกี้มาไม่กล้าเลี้ยวเข้า
เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าเข้าจริงๆ
บ้านใครวะ
พอมาถึงหน้าร้านมันมี
เออ
วิทำไมมัน
ป้ายนะมันมีป้ายร้านข้าวต้มนะ
โอ้โหอลังการขนาดนี้
ใช่
แต่ว่าพอจะเลี้ยวเฮ้ยไม่น่า
ใช่หรือเปล่า
บ้านเขาดูใหญ่มากดูรวยสุดๆใช่ค่ะ
จริงๆพี่รู้ไหมเราอยากรู้แนวคิดว่าทำไมเขาถึงใช้บ้านคฤหาสน์หลังใหญ่โตแบบเนี้ยทำธุรกิจ เพื่อจะรู้ความจริงไปไปลุยกันค่ะ
ไปงั้นเข้าไปด้านในเลย ร้านเขาอยู่ด้านในตรงนี้
ไปเลยค่ะ
นี่ไงอุ้ยมีสุดหล่อตัวสูงสูงอุ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยรีบเชียวโอ้โห
คุณขาอ๋อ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้ย
อ๋อ
แหม
วันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้แซงเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เพราะอะไรถึงมาเปิดร้านตรงนี้
ชอบทำอาหารแล้วก็พอดีข้างหลังบ้านเนี่ยว่าง
ค่ะ
ก็เลยเปิดร้านอาหาร
ก็เลยมา
ใช่ช่วงนั้นโควิดด้วยครับ
ค่ะเพราะอะไรถึง
ก็เลย
ช่วงนั้นโควิด
เป็นข้าวต้มแห้ง
เมื่อก่อนข้าวต้มแห้งช่วงที่เปิดแรกข้าวต้มแห้งมันดัง
ค่ะ
ค่ะ
ที่ภูเก็ต
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็แบบเอ้ยเราไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรจริงๆเรามีสูตรในการทำกับอาหารอยู่แล้วเป็นข้าวอบ feel ออกข้าวอบเลย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไรถ้าข้าวอบมันก็ดูจะวุ่นวายเกินไปเราเอาเป็นแบบข้าวต้มแห้งแล้วกันแต่เป็นสูตรแบบของเราเองแบบสูตรจีนๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วไปเรียนทำอาหารมาจากไหนทำไมถึงชอบทำอาหาร
อ่า
คือไม่ได้เรียนครับคือพอดีตอนแรกอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
ไปล้างจานก่อนแล้วก็เจอรุ่นพี่เขาสอนทำอาหารแล้วก็จำเอาฝึกเอา
ครูรักพักจำเนี่ยเหรอ
ใช่
ค่ะ
แสดงว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเปิดใจที่จะเรียนเรียน
พูดเยอะนะเราอะเทปเนี่ยพูดเยอะนะพูดเยอะนะ
เออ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 
ตื่นตื่น
พูดเยอะนะโอ้ย
เราเดินแล้วหน้าตามีความสุขนะเออ
ดูขยันว่
เออ เออเอ
ร้าน
ะ
อเออ
อ่ะ
และอีกคนหนึ่งเอ้ยดูหึงนะเราอ่ะ
เออ เออ
เออ
โอ้ตายแล้วคุณขาเขาบอกผัวเมียห้ามมาทำงานกันก็เป็นแบบนี้
เออ
เออ
แหละคุณขา เราเปลี่ยนเรื่องเถอะ
ไปแซวพ่อขอโทษค่ะพ่อค่ะ
เข้าเรื่องได้แล้วคุณขา
เออ
แต่เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยต้องถามนิดนึงเธอคิดว่าการที่เธอมาทำครัวตรงบริเวณเนี่ยอยู่ตรงปลายบ้านเนี่ยปรึกษาใครเขาบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
เนี่ยวันนี้จะปรึกษาอาจารย์เหมือนกัน
อ่า
นี่คืออีกหนึ่งคนที่ติดต่อไปทางรายการของเราว่าอยากให้มาเพราะว่าอยากจะดู
ครับ
ให้อาจารย์มาดูและแนะนำนี่แหละ
ค่ะ
เขาจะปรึกษาอะไรนะ
ค่ะ
เอาเข้ามา
อาจารย์ตลก
แล้วปกติขายดีไหม
ก็เรื่อยๆครับไม่ได้ไม่ดีมากก็คือกลาง
อ่านี่แหละ
อืม ได้เรื่อย
ความโชคดีของคุณก็คือว่าคุณนำครัวอยู่ฝั่งขวามือนี่ถูกต้อง
ๆอืม
โชคดีนะหันหน้าเข้าตัวบ้านขวาไฟซ้ายน้
แล้วซ้ายก็มีน้ำต
แล้วน้ำ
ำแล้ว
ก
น้ำตก
น้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือคุณรู้ไหม้ทุกวันนี้เนี่ยที่มัน
โอ
balance ทุกอย่างให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณใดๆก็ตามโชคดีมีน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือเพราะถ้าเกิดไม่มีน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือนะต้องบอกแบบนี้ค่ะอันนี้ต้องถามเลยนะว่าจริงๆแล้วคนในบ้านเนี่ยอารมณ์แปรปรวนจริงไหม
อื ม
ๆครับ
ดังนั้นเป็นแบบนั้นแล้วตัวเราเองเนี่ยเรามาอยู่ตรงท้ายสุดเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของความร้อนโชคดีที่ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะสมมติคุณลืมคุณลืมเปิดน้ำนะวันนั้นจะทะเลาะกันทั้งวัน หงุดหงิดใจอารมณ์หงุดหงิดแต่พอมีน้ำมาปั๊บมันจะกั้นระหว่างสองฝั่งอันนี้โชคดีคือน้ำก่อนนะส่วนอาจารย์อยากรู้นิดนึงค่ะบ้านเลขที่ของบ้านหลังเนี่ย
อืม
เลขที่เท่าไหร่
เมื่อก่อนจะเป็นหกเจ็ดแปดทับเก้า
มีหกมีเจ็ด
แปด
แปดทับเก้าแล้วตอนนี้คะ
ทับเก้า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งทับหนึ่ง
อ่า
หนึ่งทับหนึ่งหนึ่ง
ต้องบอกจากเดิมหก เจ็ด แปดทับเก้าเนี่ยสมัยก่อนเคยรุ่งเรืองมากมากถึงมากที่สุดมากขนาดที่อยู่เฉยๆแล้วเงินเข้ามา
อืม
แต่พออยู่ช่วงนึงคือมันเกลี้ยงหายหมดเลยแต่พอมากลับมาตัวเลขนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีของคุณ ปีหน้าเป็นปีที่ทุกอย่างจะกลับมาเฟื่องฟูกลับมาอะไรก็ตามเปรี้ยงเปรี้ยงกลับมาเปรี้ยงมากกว่าเดิมนะ
อืม
คุณเกิดปีอะไร
ใช้คำพูดนี้
เกิดปีมะเมียครับ
จริงหรือไม่ที่คุณเองที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำเงินทิ้งเลี่ยราดไปเยอะแยะมากมายแล้วไม่สำเร็จ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกนี้ค่ะคนเกิดปีม้าเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเขาไว้ใจคนเยอะที่ผ่านมาตัวเขาเองเนี่ยโดนมากมายหมดเพราะคนอื่นแต่พอหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดปีม้าจะกลับกลายเป็นม้าที่มีมีศักยภาพเป็นม้าที่มีชื่อเสียงเป็น
อืม อืม
อืม
ม้าที่ประสบความสำเร็จคุณขาปีหน้าธุรกิจที่คุณทำนะโชคดีนะเธอที่เธอไม่ถอดใจ ถ้าเกิดเขาถอดใจตั้งแต่สองปีที่แล้วหรือถอดใจตั้งแต่ปีที่แล้วที่เขารู้สึกเขาไม่ทำแล้วนะคุณขาโค้งสุดท้ายของความสำเร็จคุณเชื่อเถอะหลังจากเทปนี้ออกไปเราเชื่อว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยคนจะมารุมมาตุ้มร้านคุณคุณทำถูกทางแล้วสำหรับคนเกิดปีม้าค่ะ
ค่ะ
โอ้ต่อให้อยู่ในบ้านก็ตาม
อืม ถูกต้องแต่อาจารย์ขอแนะนำเรื่องของฮวงจุ้ยนิดหน่อยเพราะภาพรวมถือว่าไม่ได้แย่คุณขา
อ่ะ แล้วนี่เราจะยืนคุยตรงนี้หรือดูโดยรวมก่อน
ขอหนึ่งข้อเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะคุณพ่อเกิดปีคุณพ่อเกิดปีอะไร
โอเคหนึ่งหนึ่งข้อตรงนี้
มาเสียงอีกแล้ว
งูเล็ก
อีกแล้วเห็นไหมมันต้องมีมะเสงอยู่ใน
แสดงว่าวันนี้เรามาถูกทางวันนี้
ทุกธุรกิจเลย
ค่ะ
เรามาถูกทางคุณขาเนื่องจากป้าป้ายังเป็นเจ้าบ้านอยู่ถูกปะในชื่อต่างๆรบกวนเอาหมูออกค่ะ
อ่ะ
หมู
นี่ไง
ทำไมอ่ะ
คือแบบนี้คุณขา
อ่า
ไม่แนะนำให้มีสัญลักษณ์หมู
อ๋อเหรออ๋อป้ารู้
ทำไมล่ะ
อยู่ในบ้านของคนเกิดคนเกิดปีมะเสงไม่ได้เขาถือกัน
กินหมูไม่ได้เหรอ
อ่า
โดยส่วนใหญ่นะ
ถ้ามีหมูในบ้านปีมะเสง
ต้องโดยส่วนใหญ่
แล้วถ้าหมู
อันนี้ไม่เป็นไร
ของกินได้
ถ้าเป็นรูปปั้นใดๆแบบนี้ไม่แนะนำ
รูปปั้นไม่เอา
ออกเลยไหม
โอ้โห
อย่าง
เออ
ออกเลยเธออย่างเร็วเลย
เร็วเลย
ไม่ออก
เอาออกเลย
โอ้โหนี่
นี่เป็นคนชัดเจน
นี่เป็นคนแรกนะที่เราพูดปุ๊บจัดการปั๊บเลย
เอาออกเลย แล้วจะไปไว้ไหนคะ
เอาฝากฝากให้อาจารย์เอากลับบ้าน
ฉันก็มาเสงเธออย่าเลยขอบคุณมากฉันก็มาเสงอย่าเลยอ่ะจบนะอันเนี้ยขออีกอย่างหนึ่งเลยอันเนี้ยนะฮะอยากให้อยากให้ทำอาจารย์ไม่แน่ใจว่าคุณพ่ออนุมัติไหมนะ
ครับ
อันเนี้ยเคลียร์ตรงนี้ออกนะคะแล้วตรงบริเวณที่เข้ากับ
คือเอาโป๊ยเซียนออก
ทั้งหมดเลยแล้วทำที่เป็นอีทบล็อกนี่เห็นไหมทำตรงเนี้ยเป็นลักษณะของอ่าเป็นบ่อปลาเพราะเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นขาลง
ค่ะ
แล้วต้นเหล่านี้ก็คือยังอยู่ในบ้านได้
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดังนั้นก็เอาน้ำเนี่ยมาลงทุกอย่างจะเสริมความเติมเต็มทั้งหมด
แค่ย้ายที่ไปโอเค อืม
อะไรที่ขาดหายจะกลับมาเติมเต็ม
ค่ะ
แล้วเงินเนี่ยจะกลับมาแบบเพิ่มพูนเอามาลงไว้จบ
โอเคนี่คือ
ค่ะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ด้านนอก
โอเค
มาเจอเลย
ไอ้สามเหลี่ยมผมมานั่งอยู่ทุกวันแล้วมีปัญหาเปล่า
อ่าไหน
ต้องดูให้ผมหน่อยนะ
ตรงไหนตรงไหน
สามเหลี่ยมตรงไหนป้า
อ่ะเขาเอาพาไปดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ่ะไปป้า
ไปดิ
เอาเอาเลย
อ่ะป้า
ตรงไหน
เหรอ
ป้ามาป้าพาไปป้า
ไหนไหนมาแล้วอ่ะ
ป้าแต่นี้ลาวแล้วนี่
ป้าป้าถีบมันได้นะคะ
ป้าอันนี้ลาวแล้วนี่หันหน้าเข้าตัวบ้านขวาไฟซ้ายน้ำ
อืม
พอฝั่งขวาเนี่ยพอมันมีน้ำเนี่ยมันไปอยู่กับไฟมันทำให้คนในบ้านไม่คุยกัน คุยกันไม่ลงตัว อันเนี้ยอันเนี้ย
แล้วถ้าเราไม่เปิดได้ไหมล่ะ
ต้อง ไม่ได้เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ
ไม่เปิด
อ๋อ
ต้องเอาเขาย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายมือแต่ต้องซ่อมเขาหน่อยนะเพราะเขาล้าว
ทุบทุบทุบ
ไม่เป็นไรครับ
ล้าวหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆแก้
อ่ะป้าลองดูแต่ตรงนี้คือย้ายสลับแล้วก็เอานี้ไปต้นไม้มาลงอ่ะป้าตรงไหนนะป้า
ทิ้งแล้วค่อยๆแก้ เนี่ยตรงนี้ไง ไอ้หัวมุมเห็นอาจารย์ไหม
ค่ะเป็นเหลี่ยม
อย่างเงี้ย
เหลี่ยม
มันเหลี่ยมเนี่ยมันมาชนผมนั่งนี่ทุกวัน
อ่
งั้นป้าไม่
เกี่ยวไหม
า
งั้นป้าก็เอาต้นไม้สักต้นหนึ่งไปวางกันไว้ จบสลับที่กัน
เอาต้นไม้ ไม่อันนี้จำเป็นไหมหรือไม่เกี่ยว
ดอกไม้
ไม่จำเป็นไม่เกี่ยว
ไอ้
หมายถึงมุม
มุมนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวคือแบบนี้หาป้าคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยที่เขากลัวเรื่องเหลี่ยมนั่นหมายว่าเวลาคนกรณีล้มหัวฟาดโดนเหลี่ยมเขากลัวเรื่องแต่นี้ระยะทางไม่เกี่ยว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 เรื่องประเด็นแต่ที่เกี่ยวคือ
อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยว
คนละหลัก
อันนี้อันนี้เกี่ยวอันนี้เกี่ยวมากกว่าน้ำนี่ไปวางตรงนั้นป้าแล้วถือว่าจะดีเนาะ แล้ว
แล้วก็ถ้าเกิดไม่สบายใจก็เอากระถางต้นไม้มาตั้งหนึ่งอัน
เออเท่าเท่านั้นเอง
ปิดมุม
จริง
อ่านี่โซนด้านในอาจารย์มีอะไรต้องแก้โอ้ใหญ่โต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยคุณขา
อย่างนี้ก็สบายดีนะ
อุ้ยตรงนี้ดูร่มเย็นมากเลยอ่ะ
อ่าพี่เมกพี่เบน
ครับ
เขาวางสนุกไว้แล้วคุณ
อะไรอ่ะ
คือ
เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยต้องแบบมีคนกูรูต้องแนะนำเขา
ทำไม
พี่ลองสังเกตซิรอบข้างเขาทำอะไรมีเงินจีนอยู่ตรงไหนเหรียญจีนอยู่ตรงไหน
ไหนอ่ะ
คุณขาเหรียญจีนอยู่ตรงไหนเหรียญจีนอยู่ตรงไหน
เขาเรียกปล่อย
ไหนอะ
เหรียญจีนอยู่ตรงไหน
อ๋อนี่นี่รั้วรั้ว
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเออ
คุณขาเขามีเหรียญจีน
นั่นไงรอบ
แปลว่า
ล้อมทั้งหมดเท่ากับอันเนี้ยเขาเปรียบเสมือนคนจีนอาณาเขตของความเป็นเก็บเงินไง
แปลว่า
ไอ้นี่
กักเก็บทรัพย์
อ๋อ
อ๋อ
มีเงินมีล้อม
ซึ่งถูกต้องอยู่แล้ว
ถูกต้องอยู่แล้วคุณขาแต่ขอแนะนำเรื่องเดียวโต๊ะเนี่ยโต๊ะอาหารขอเป็นเลขคี่นะ
โอ้
อ่า
สมมตินับได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดโต๊ะเอาหนึ่งบวกเจ็ดเป็น
แปด
เป็นเลขคู่ไม่ได้
เอาอย่างนั้นก็เป็นถือว่าเป็นเลขแปด
เป็นคู่ไม่ได้
ถูกต้องต้องเอาออกหรือเอาเข้าให้กับกลายเป็นเลขคี่
คือถ้าเป็นเลขสองหลักให้บวกกันให้ลงเลขคี่
โอเค ใช่ค่ะ
โอเค
เท่านั้นเอง
โอ้โหท่านจะไม่ต้องแก้อะไรเลยแต่ตอนนี้
แค่นั้นเลย
ไม่ต้องแก้
หิวมากแล้ว
ไป
ชิมเลยได้ไหม
ดีเลย
กลัวโดนตบยังไงไม่รู้แต่หิว
อ่า เออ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 นี่นี่เขารักกันจริงๆนะคะ
โอ้โห
มาแล
น่ากินทั้งนั้นเลย
้ว
ตายถึงเวลาของหนูแล้ว
แน่นอนพี่มิก
อะไรนะอาจารย์กินไม่ได้อาจารย์กินไม่ได้ไม่มีอะไรที่อาจารย์กินได้เลย
จัดเต็ม ได้มีปลา
ไม่ได้
มี
ไม่ให้กิน
โอ้เถียง เออเถียงกันไปฉันกินก่อน
เขาให้กิน
เรารอข้าวต้มแห้งกันก่อนเลย
อ่าข้าวต้มแห้ง
อามาข้าวต้มแห้ง
มาเลยครับข้าวต้มแห้งจริงๆเวลากินนี่มันต้องคลุกรวมกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับเรามีซอสสูตรพิเศษอยู่ข้างในข้างล่าง
โอ้ซอสเขาอยู่ข้าง
อื
ครับ
ล่าง
ม
แม่ดมดิแม่ดมแม่ดมแม่ดม
ที่เป็น ที่เป็นบอกว่า
โห หอม
เฮ้ย
อาจารย์ดมเก๋
เหม็นน่ะ
เอาเอาหาโดนอาจารย์โดนอาจารย์
อ่า
แม่
เฮ้ย
เดี๋ยวดูดู react ดู
อืม
react นาง
อืม
อร่อยมากไม่ต้องปรุงแล้วนะขอดมหน่อยมันหอมจังอ่ะ
เล่าซิ
ไม่ใช่อันนี้หอมนี้
ลองใส่เต้าเจี้ยวดูก็ได้ครับลองใส่เต้าเจี้ยวดู
ลองใส่เต้าเจี้ยวดู
จะอีก feel หนึ่ง
อร่อยมากเลยอ่ะ
พอข้าวมันได้เจอน้ำซอสข้างล่างอ่ะข้าวมันจะมีกลิ่น
อ่า
ใช่
หอมเคี้ยวไปเจอหมูที่คล้ายๆกับหมูตุ๋นค่อยๆระเบิดความหอมของตัวหมูตุ๋นออกมา
นี่ อ่า
ที่มันเด็ดกว่านั้น
ไปเจอหมูกรอบ กรอบนอกหนึบนุ่มด้านในและพอไปเจอกากหมูโอ้โ
น้ำจิ้มมีสองแบบ
ช่ำ
ซีฟู้ดกับ
ห
มันหอมตรงกากหมู
เต้าเจี้ยว
มันระเบิดความมันอยู่ใน
ด้วยนะ
อืม
ปาก
นี่ของฉันก็มีเขาทำให้ด้วย
อยากชิมบ้างอ่ะได้ป่ะ
อุ๊ยอร่อยจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ อืม คือด้วยปลาแบบปลาโคตรสดเลยอะแล้วมันมีความหวานมันมีความแบบรสชาติแบบโคตรดีเลยอะคุณขา
อันนี้คือ
เนาะหอมหอม
ปลาเป็นปลาเก๋าครับปลาเก๋าเนื้อปลาเก๋าทอดจิ้มซีฟู้ดก็ได้หรือว่า
อืมอาหารว่างแฮ่
ยัง
ก็ช้า
เชีย
อือหือ
เอาขึ้นช่ายใส่หน่อยเออ
หืมหืมเฮ้ยบ้าบอนี่ขนาด ไม่เคยเรียนทำอาหารนะอร่อยหมดเลย
อืม อร่อยพ่อต้องโดนอันนี้ เร็วเร็วเร็ว
เอา
เล่นตัวอีกเนี่ยพอป้อนแล้วเนี่ยเนี่ยพอป้อนแล้วมันก็เล่นตัวเนี่ยเห็นไหม
อ่า
ฉันอ่ะฟ้องฉันฟ้องนะพอเวลาฉันดูแลมันก็กลัวประสาทเนี่ยจะกินไม่กิน
จริง กินเลย
หนึ่ง
เอ้
มันจะต้องให้
ย
จะให้ดูทำไม
เอ้ย
ตลกว่ะ
หืม
อร่อยปะ
ยังไง
อร่อยมาก
โอเค
อื
ขอบคุณค่ะ
ม กรอบกรึบ
อื
ดี
อโอ้ย
เป็นไง
อร่อยมากจานกิน
อร่อย
คะน้าหน่อไม้เจียนคุณขา เราชิมดูนะ
ครับ
แค่ผักก็ยังอร่อยเลยอ่ะ
น่ะ
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่คะน้าคะน้าเจียนเนี่ยฮะ เขาก็มีหมูไง
เส้นหมี่พอ
ใช่
อร่อย
โห
คะน้าเจียน
เดียว
ผัดนานมันจะไม่สด
อ่าอ๋อเขามีวิธี
ผัดแค่สิบวิ
ผัดแค่สิบวิเหรอคะ
สิบวิพอ
แต่มีพี่ชิมมี
มีมันมันจะเริ่มเย็นแล้วนะเพราะว่า
ขนาดเริ่มเย็นนี่คือโคตรอร่อย
เพราะผมผัดต้องกินเลยเพราะว่าผมจะผัดเส้นแบบไม่นิ่มผัดแบบเส้นแข็งหน่อยหอมๆใช้ไฟแรง
อืม
อืมฉ่ำ
อันนี้พี่
หอมมาก
พี่น่าชอบ
ใช่พี่มิก
พี่น่าชอบ
พี่มิกชอบหัวใช่
พี่มิกชอบกินหัว
อ่า
หืมมีอร่อยมากหนึ่งเลยนะคือไม่มัน สองนี่เป็นการกินอาหารจีนครั้งแรกที่ผมกล้าพูดว่าเส้นเป็น al dente
ใช่กำลังจะพูดเลย
เส้นมันเป็น al dente แต่เป็นอาหารจีนเว้ยเฮ้ย
หมายถึงเส้นมันเหมือนเป็นอิตาเลียนอะหมายความว่ามัน
คือมันยังเหลือความแบบ
กรึบกรึบนิด
กรุบนิด
เอออร่อยมาก
แต่หนึบนุ่มคือกำลังพอดีเลย
อืม
คืออร่อยมาก
ในระหว่างที่เขาเส้น al dente เนี่ย
ออเรน al dente
al dente ดิฉันน่ะปลาออเรนตุ้ยเลยล่ะ
เราจะไปราดหน้าเราไป
ปลาเขาสดมากเลยอะ
อืม
เฮ้ย
อุ้ยหอม
อึ๊บ
ร้อน
เอา
ไม่ต้องปรุงเลย
น่ะ
ความหนืด
ชิมก่อนก็ได้ครับชิมก่อนก็ได้
ของตัวราดหน้าคือกำลังพอดี
อืม
ผมชอบวิธีที่เขาเอาเส้นใหญ่ไปทอดมาก่อน มันเลยกรอบนอกหนึบนุ่มอยู่ด้านใน และที่สำคัญคือตลอดเวลาที่เราเคี้ยวมันจะมีกลิ่นหอมของกระทะ
อืม
ติดอยู่บนเส้นตลอด
อืม
เคี้ยวไปตรงไหนที่ยังคงความกรอบมันจะครุบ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 และหนึบนุ่มด้านใน น้ำราดหน้าคือกำลังพอดี
ฮะ
วัตถุดิบด้านในคือทุกอย่างคัดสรรมาอย่างดีสดมาก นี่คือราดหน้าทะเลเหรอ
ครับ
ร้านหน้าทะเล อันนี้เป็นปลาหมึก
อืม
เฮ้ย
แล้วคุณผู้ชมดูเส้นดิดูเส้นดูเส้นดูเส้น
เส้นอร่อย จังเลย
นี่เส้นเขาเป็นอย่างนี้เห็นป่ะ มันผ่านการทอดมา
อร่อย
รับรู้เลยนะว่าเวลาที่ฟันเรากัดเข้าไปมันจะได้ความกรอบด้านนอก
มันหนุบหนุบอ่ะ
เส้นจะหนึบนุ่มอยู่ด้านใน และตลอดเวลาคือการระเบิดของน้ำ
เออ
ที่มันระเบิดอยู่ในปากตลอดเวลา เฮ้ย พูดได้คำเดียว
คือ อ่าสุดไปจริงๆขออีกทีขออีกทีขออีกที
อร่อยมาก
พูดเลยว่าอาหารที่นี่
อ่ะ ตีนสั้นมาก ตีนสั้นมาก
ยังยังจี๊ดกับเส้นราดหน้าอยู่
อันเนี้ยภาษาอังกฤษเรียกโปรแตน
octopus
อ๋อ octopus เรียกโปรแตนทุย มันมีความเผ็ด
มีรสชาติอยู่แล้ว
เป็นไทยพี่มิขา
พูดไปพูดไป
มันมีความเผ็ดเป็นไทยอ่ะ
อืมพูดไปพูดไป
คือมันมันเลิศอ่ะเป็นทานปลาหมึกไม่ได้ จริง
อืม
อันนี้เขาไม่เรียกว่ามาชิมนะคะ
ตายแล้ว เออน้ำแกงฮวยให้พ่อด้วยทั้งนั้นน่ะ
อืม
เขาเรียกมา
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
ครับ
คุณข
โอ้ยตายอร่อย
อืม
า
อื
จังเลยอ่ะ
เปิดครับคุณท่านครับ
มอืม
พี่
อืม
พี่ลองบอกรสชาติหน่อย
โห
คั่วพริกเกลือคือกำลังพอดีเลยนะ
เออ
เขาชุบมาแบบว่ามันยังได้ความกรอบบางๆได้รู้สึกถึงแป้งที่อยู่ด้าน
บางๆ อืม
อืมอืม
นอก แต่พอเจอแป้งปุ๊บจะเจอความนุ่มหนึบของตัวปลาหมึกที่ปล่อยความหวานจากความสดออกมา
อืม
แล้วยิ่งกินกับตัวคั่วพริกเกลือนะ
อร่อยมาก
พริกที่ค่อยๆระเบิดความเผ็ดออกมาทีละนิดได้ความกรอบของตัวแป้งที่หลงเหลือมีความเค็มของเกลือนิดหน่อย
อืมอร่อยจัง อืม
ดี อร่อยมาก
ทุกอย่าง
เออบ๊วยหมูสับอันนี้
อืม
รสล้างคอสุด
กินอีกได้ไหมนิวถาม
ฮะ
นิวค่ะกินอีกได้ไหมคะ
เออนู่นไงพี่ไม่กินแต่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
มันจะ
เฮ้ย
ได้เลย
เปรี้ยวๆหน่อยนะ อันนี้ออกให้
ควันยังขึ้นอยู่เลยอะ
คารวะศิษย์พี่หนึ่ง
โดนละ
หนึ่งจอก
จอก
ขอกินหนึ่งจอกเหรอ
ไม่
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นน้ำใสที่มันแซ่บจัง
อร่อย
เออทำไมอ่ะ
เลยอะ
มันทั้งแซ่บแต่แปลกนะมันแซ่บแต่ไม่เผ็ด
เออแซ่บแต่ไม่เผ็ด
เบาๆชิง
ใช่
มันคือเปรี้ยวเค็ม
ๆไว้ล้างคอ ตัดเลี่ยน
มาครบ
อืม
ครับ
แต่หวานนะมันมาจากไหนรู้ป่ะหวานมาจากความสดของ
เลี่ยน
เออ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 
ปลา อร่อยมาก
อุ้ยแซ่บมากไม่น่าเชื่อนะไอ้ที่มันไม่มีพริกมันจะแซ่บได้เนาะ
แล้วชิมปลาชิมปลา เออมันเป็นเมนูที่แซ่บโดยที่ไม่ต้องเผ็ดว่ะ
เออแปลก
คือโคตรคุ้มเลยอ่ะเอาตรงๆนะคือโคตรคุ้มที่มาร้านเนี่ยคุณขา
อืม
จริง
จริง นี่ไง
อืม
เฮ้ย
อร่อย
ๆอืม
อร่อย
ปลาแบบ
คือปลาเนี่ยนะ
ยังไง
สุกกำลังพอดี
ค่ะ
มันยังคงความชุ่มฉ่ำแต่ตลอดเวลาที่เราเคี้ยวเราได้ความแซ่บของตัวน้ำที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ตลอดเวลาที่มันระเบิดออกมาปั๊บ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 อยู่ในปาก
อืมปลาก็สด ปลาก็สด อืม โอ้อร่อยจังเลยอ่ะ
หนังก็เด้งดึงกำลังพอดีเลยอ่ะ
ใช่ เราง่ายๆสรุปพิถีพิถันเนาะในทุกเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ทุกเรื่อง
อืม
แล้วตอนนี้สิ่งที่รอคือรอโอกาสที่คนจะทุกคนได้มาชิม
อืม อยากให้ชิม
เออ
มาลิ้มรสต่างๆ
อ่ะ
ต้องมา
คราวนี้พี่มิกต้องบอกในมุมของอาจารย์เองเนี่ยเรายืนยันคำเดิมค่ะฮวงจุ้ยแพ้
อืม
แพ้ความ
แพ้ความ
ความ
อร่อย
อร่อย
อร่อยนะคะนั่นเรื่องราวของฮวงจุ้ยเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าพอเราได้มาชิมอาหารได้มาเห็นหน้าตาอาหารได้มาลิ้มลองด้วยตัวเองเราบอกเลยว่าโอกาสรุ่งมีเยอะแยะมากมายเนาะนั้นฮวงจุ้ยปรับตามที่อาจารย์ว่าอย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจของเราและคนเข้ามามาชิมมาทานนะฮะในมุมของอาจารย์ไหนๆก็มาฮะเรามีคำว่ารวยจากผลงานการเขียนปลายพู่กันจีนคุณขาอันเนี้ยเป็นรวยที่เราตั้งใจเนาะเราขอมอบความร่ำรวยให้กับน้องนิว
ใช่ใช่
อ่าแล้วน้องนิวต้องไปไว้ตรงไหนอาจารย์
นะคะขอให้อาจารย์ที่เป็นไปขอ ขอให้รวยสมความปรารถนาเดี๋ยวน้องนิวเนี่ยต้องไปไว้ที่เคาน์เตอร์เก็บเงินคุณขาเพื่อเสริมความเป็นมงคลค่ะ
อ่าโอเค
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย
ะ
ๆเลยอร่อยจริงๆ
ค่ะ จริง
ขอร้องเลย ถ้าใครที่ไม่เคยมานะ มาเถอะ โทรมาจองก่อนนะ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยแหละ
เพราะว่าเนี่ยคนเริ่มมาแล้ว ระหว่างที่เราถ่ายทำเนี่ย
อืม
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
อืม
ค่ะ
ยังไงก็มาอุดหนุนกันเยอะๆ อร่อยสุดๆร้านนี้
ฝากเพจด้วยได้ไหมครับฝากเพจด้วย
ฮะ
ได้
ได้ไหมครับ
เพจฝากสิลูก
เลย
เอ่อชื่อเพจว่าข้าวต้มแห้งคุณนิวนะครับก็คือพิมพ์
อืม
Google ก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
เขียนว่าข้าวต้มแห้งคุณนิว
อืม
ที่นั่นก็จะมีบอกทุกอย่างมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมีสถานที่มีอะไรกดตาม
ค่ะ
อ่า
จี พี เอส มาได้เลย
เปิดทุกวัน
กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงเที่ยงถึงสี่ทุ่ม
อ่า
อ่า
นะครับแต่ในถ้าเกิดแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยอยากให้จองก่อน
อ่
อ่า
ถ้าวันถ้าวันธรรมดาก็คือ
า
walk in ได้เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าแบบมาเป็นสิบกว่าท่านเงี้ยอยากให้จองก่อน
จองดีกว่า
อ่าเพราะห้องแอร์มันจะมีจำกัด
อ่า
อ่
อ่า
ค่ะ
า
ถูกต้อง ถูกต้อง